กราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ เวลาความโกรธเกิดขึ้น รู้เวลาความโกรธเกิดขึ้น รู้ไม่เคยทันความโกรธต้องปฏิบัติอย่างไรคะ
แน่นอนเรา ย่อมจะรู้ ความโกรธทีหลังเสมอ นั่นแหละ ฉะนั้นข้อปฏิบัติก็คือ ก็รู้ความโกรธทีหลังนั่นแหละอย่าไปรู้ก่อนเพราะแน่นอนมันไปรู้ก่อนก็เท่ากับว่าเรายังไม่ได้รู้ตามความเป็นจริง การรู้ความโกรธที่เกิดขึ้นทีหลังได้ถือว่าเป็นเครื่องฝึกสติอย่างหนึ่ง แล้วการฝึกสตินี้เราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าแม้การรู้ความโกรธที่เกิดขึ้นทีหลังนั้นจะค่อยๆทำให้สติเราได้ถูกพัฒนาขึ้น นะ เราจะไม่รู้ก็ตามแต่ขอให้รู้ว่าสติมันกำลังได้รับการพัฒนาอยู่ จะเป็นทีหลังก็ตาม มันจะไม่เป็นทีหลังอย่างนี้ไปตลอดมันจะค่อยๆกระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆขอให้รู้ นะแล้ว ขอให้รู้อย่างเงี้ยอย่าละเลยต่อการที่จะใส่ใจในการที่จะรู้ พลาดเผลอบ้างในขณะที่ความโกรธเกิดขึ้น ก็ไม่เป็นไรเพราะเราอยู่ในฐานะของการเรียนรู้เขาเรียกว่าพลาดยังไม่ถือว่าเป็นความผิด แต่ถ้าไม่เรียนรู้เลยเนี่ยมันเป็นความผิดเลยเพราะ การที่ไม่รู้นั้นมันจะเป็นการปิด กั้น ความรู้คืออวิชชาจะครอบงำใจแต่ถ้าขณะที่เรารู้อยู่แม้จะเป็นที่หลังก็ตามอวิชชาก็จะไม่สามารถครอบงำใจได้เป็นเพียงแต่ว่าเรายังไม่เท่าทันในเวลานั้นมันก็ถูกต้องมันจะต้องยังไม่เท่าทันทีเดียวเลยจะค่อยๆรู้ทีหลังอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเสมอเพราะเรากำลังฝึกฝนอยู่ แต่ถ้ามันถึงขั้นที่เรียกว่า เซียนแล้วเนี่ยมันก็เท่าทันทันที อย่าลืมนะว่าความโกรธเนี่ยพระอนาคามีนะละได้นั้นระดับปุถุชนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติที่มันจะรู้ไม่ทัน ต่อสภาพการที่เกิดขึ้นได้อย่างท่วงทีเป็นเรื่องปกติแต่ขอให้เรียนรู้อย่างเงี้ยไว้เรื่อยๆ นะมันก็ต้องทำวันใดวันหนึ่ง